อัปเดตข่าวสารของสาวๆblackpinkนะคะ พร้อมกับจะพาไปแอบดูร้านที่น้องลิซ่าค่ะ แวะไปทานใน Chicago อีกด้วย อัปเดตล่าสุดนะคะ เห็นคุณแม่จิตทิพย์ค่ะ ถ่ายรูปขณะที่เดินเล่นนะ เที่ยวเล่นใน LA ค่ะ เอามาฝากให้บลิงได้ดูกันอีกนะคะอ่ะไม่ต้องบอกก็คงจะทราบใช่ไหมว่าตากล้องพิเศษของคุณแม่นั้นคือใคร แน่นอนค่ะว่าคุณแม่นะคะ คงจะต้องนะไปกับน้องลิซ่าแน่ๆเลยค่ะ แถมคุณแม่ก็ยังมีการแซวตัวเองอีกด้วยนะคะว่าแม่เนี่ยตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตจริงๆนะคะ ลูกสาว <laughs> ก็คุณแม่ค่ะน่ารักมากๆนะคะ มาอัปเดตรูปให้กับบลิงได้ดูตลอดเลยเนาะเราก็ได้ทราบความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าไปด้วยนะคะ แล้วก็ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็เวลาไล่เลี่ยกันกับที่พี่จีซูนะเอามาลงใน IG ของเธอด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยเดาว่าน่าจะมีการออกไปเที่ยวด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนที่ LA ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะ มีคนค่ะแวะไปดูสถานที่จัดงาน บรรยากาศค่ะก็ประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะคะ งานจัด 19-20 นะคะตอน 2 ทุ่มเวลาของที่นั่นค่ะ ก็ของที่ไทยก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ถัดไปอีก 1 วันนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะ ขอพาไปดูร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะใน Chicago ที่น้องลิซ่าค่ะ แวะไปทานมาด้วยสักหน่อยนะคะ เห็นทางร้านค่ะมีมาโพสต์ ก็เลยทำให้ทราบนะคะ ว่าน้องลิซ่าค่ะไปทานร้านนี้มานะคะ ร้านชื่อว่าไกจินค่ะ มีของหวานเป็นขนมพี่หมีนะคะ เป็นเมนู signature ค่ะ น่าทานมากๆเลยเนาะ บรรยากาศภายในร้านก็น่านั่งค่ะ ทั้งมุมด้านในแล้วก็ด้านนอก แต่คาดว่าน้องลิซ่าคงจะนั่งข้างในนะคะ แต่ไม่ทราบว่านั่งมุมไหนเนาะ อาจจะเป็นแถวนี้ก็เป็นได้ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็ลองไปตามรอยดูนะคะ แต่ความชอบนะของเด็กน้อย 2 คนค่ะ ทั้งพี่จิซูแล้วก็น้องลิซ่า 2 คนนี้ค่ะ โพสแต่ขนมทั้งนั้นเลยนะคะ เชื่อว่าค่ะถ้ามีเวลาเนี่ยคงชวนกันไปเดินเล่น เดินกินขนมกันแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากนะคะอ๋ออุ้ยเกือบลืมไปค่ะ วันที่ 27 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ เห็นชีวะเลเกิลค่ะเขามีมาประกาศนะคะว่า 3 ทุ่มค่ะ จะมี Live Virtual Event ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวน้องลิซ่าเนาะจะไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่าชีวัตค่ะก็จัดให้นะคะ เป็นแบบ Virtual แบบนี้ค่ะ สามารถติดตามดูผลงานของน้องลิซ่าได้นะ ในช่อง YouTube ของทางชีวัตนั่นเองนะคะแอดก็เอาข่าวนะ อัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า